เจ้าของธุรกิจวันนี้หรือผู้บริหารวันนี้จะมีคำถามในลักษณะคล้ายๆกันหนึ่งว่า how ก็ต้องเรียนรู้ who ก็ต้องสร้าง connection แต่มาวันนี้นะอาจจะไม่ work แล้วก็ได้จำเป็นต้องวางกลยุทธ์ know how ครับ question มันไม่ใช่ว่าต้องมีไหม question มันกลายเป็นว่า how ไหน how อะไรที่จะเหมาะกับองค์กรตัวเอง ก็มีคนมาพูดถึงเรื่องนี้ให้พี่ฟังนะ เรื่องเกี่ยวกับ know how กับ know who อะไรสำคัญกว่ากัน ก่อนอื่นเราควรจะคุยกันก่อนว่า <laughs> know how กับ know who มันหมายความว่าไง know how เนี่ยมักจะหมายถึงเรื่องแบบความรู้หรือทักษะหรือความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในธุรกิจนั้นๆที่ตัวเองมีอยู่ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีความรู้เพิ่มเติมมากมายที่เราจะสามารถเพิ่มพูน how ต่างๆให้กับธุรกิจหรือองค์กรของเราได้ ส่วน know who know who นี่ผมว่าเราน่าจะรู้จักกันดีมากในสังคมไทย สังคมไทยนี่เป็นสังคมที่เรียกว่าสังคม know who คือหมายถึงว่า connection เรารู้อยู่แก่ใจว่าทำธุรกิจวันนี้เราต้องทำเราต้องมี connection ไอ้แนวคิดแบบนี้มันเป็นแนวคิดที่อยู่คู่กับสังคมเรามานะครับแล้วส่วนใหญ่ธุรกิจก็มักจะมองว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งธุรกิจเติบโตขึ้นมาระดับหนึ่งต้องเริ่มมาใส่ connection แหละทีนี้สิ่งสำคัญคือในวันนี้เราควรจะพูดถึงกันต่อระหว่าง know how กับ know who เนี่ยมันมีหลาย ๆ ครั้งนะเป็นเพื่อน ๆ ของผมเอง หรือเป็นคนรู้จักที่หลายคนทำธุรกิจมาแล้ว แล้วก็ข้อสำคัญคือมี connection เต็มเลยโอ้มีคนรู้จักมากมายเลยมีเพื่อนฝูงในวงการเยอะแยะกว้างขวาง แต่กลายเป็นเหมือนกับว่าหลายครั้งเราอาจจะยังไม่สามารถจะ utilize หรืออาศัยประโยชน์ หรือทำให้ความรู้จักเหล่านั้นก่อเกิดเป็นธุรกิจที่มัน win-win ทั้งสองฝ่ายทั้งเราและคนที่เรารู้จัก อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะยังไม่มี know how ที่ใช่ มันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่า เออเรา know who เยอะนะ แต่ how ที่เรามีอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่านักธุรกิจวันนี้หรือเจ้าของธุรกิจวันนี้หรือผู้บริหารวันนี้จะมีคำถามในลักษณะคล้ายๆกันหนึ่งว่า how ก็ต้องเรียนรู้ who ก็ต้องสร้าง connection แต่ธุรกิจเนี่ยมันมันมีมันมีการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะเพราะนั่นหมายความว่าแล้วเราเราจะให้ความสำคัญกับเรื่อง how กับ who เนี่ยยังไงคือคือ how เนี่ยหรือ how มันเป็นวิธีการที่เราพัฒนาตัวเอง คือมนุษย์เราเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาจาก how คือเมื่อก่อนเราก็เป็นมนุษย์ถ้ำนะเราเอาหินมาทำนู่นทำนี่ก็เกิดเป็นทักษะใหม่ขึ้นมา จนมาถึง how วันนี้อาจจะเป็นเรื่อง how เชิงเทคโนโลยี how เรื่องของโซเชียลมีเดียที่ทำให้มนุษย์เราทุกวันนี้ทำมาหากินได้ไอ้ how ต่างๆ เหล่านี้จะเห็นว่าจริงๆมันก็เป็นความรู้ชุดใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นบนบนโลก ไม่ว่าจะธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ต้องเรียนรู้ how ของยุคสมัยนั้นๆทั้งสิ้น แต่มาวันนี้นะไอ้ how แบบหนึ่งที่เราเคยรู้ในอดีตเนี่ยวันนี้มันอาจจะไม่ work แล้วก็ได้จำเป็นต้องวางกลยุทธ์ know how ครับในฐานะองค์กรนะเพราะว่าทุกองค์กรเนี่ยมันมี know how ของมันอยู่แล้วไม่งั้นมันเป็นองค์กรที่มันเป็นไม่ได้ ทีนี้พอพูดถึงกลยุทธ์มันจะเป็นพูดถึงเรื่องแบบและไอ้สิ่งที่เราเก่งเนี่ยมันจะมันจะพัฒนาต่อไปยังไง มันจะไปสู่โลกวันข้างหน้าได้หรือไม่ หรือว่าให้ที่ที่เราเก่งอันนี้มันแบบมันเก่าไปแล้ว มันไม่ work อีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ที่จะต้องพัฒนา how ให้กับองค์กรเนี่ยถือเป็นสิ่งที่ทุกองค์กรจำเป็นต้องมี แต่วันนี้มันมัน question มันไม่ใช่ว่าต้องมีไหม question มันกลายเป็นว่า how ไหน How อะไรที่ที่จะเหมาะกับองค์กรตัวเอง กลยุทธ์ของการจะได้มาซึ่ง how เนี้ยพี่จะตอบว่าการจะรู้ how ว่าควรจะเป็น how ไหนอ่ะพี่อาจจะตอบแบบกวนๆนิดนึง มันกลายเป็นต้อง know who ถึงจะรู้ว่าควรจะเอา know how ไหน ทีนี้มันน่าจะพูดต่อว่าเอ้ยเวลาพี่พงษ์พูดแบบนี้เฮ้ยไหนบอกจะให้ฉันพัฒนา know how แล้วแกก็มาบอกให้ฉัน know who มัน know who ยังไงวะ พี่เสนออย่างนี้ know who ของพี่มี สาม know who know who หนึ่งนะครับ know who you are งงเลยไหม know who you are คือ รู้ว่าคุณเป็นใคร เราต้องรู้ว่าเราเป็นใคร เพราะนั้น ในการที่จะพัฒนา how ให้กับตัวเราเองได้ เราต้องรู้ก่อนอันดับแรกประเมินตัวเองก่อน รู้ว่าคุณเป็นใคร รู้ว่าองค์กรคุณคืออะไร มีจุดเด่นจุดแข็งอะไร ถ้าจะให้ลองยกตัวอย่างอาจจะแบบเป็นตัวอย่างที่อาจจะไม่ได้เป็นองค์กรธุรกิจนะ แต่บังเอิญเป็นตัวอย่างที่ใกล้ตัว แล้วพี่ก็เห็น ในทุกวันนี้ทุกคนพยายามสร้างเพจเนาะ มีเพจออนไลน์เป็นเพจทำไงให้เพจเราดัง และส่วนใหญ่ก็จะพูดกันว่าโอ้ในการจะทำเพจคุณจะทำคอนเทนต์อะไรนะ คุณต้องทำให้มันสั้น ๆ สรุปมา เอาแต่เนื้อเนื้อเพราะคนไม่ชอบอ่าน มีเพจอยู่เพจหนึ่งครับ ซึ่งไม่ได้ทำแบบนั้น เพจนี้ชื่อว่าวิเคราะห์บอลจริงจัง เรื่องที่จะบอกคือว่าเพจวิเคราะห์บอลจริงจังนี่คือเขาวิเคราะห์บอลเนี่ย การแข่งบอลเนี่ยวิเคราะห์จริงจังจริงคือเขียนยาวละเอียด บางทีเป็น เอ สี่ เลยอะฟังดูไม่น่าจะมีใครสนใจเลยนะ ฟังดูมันดูแบบไม่น่าจะน่าสนุกเลย แต่พี่ว่าอันเนี้ย เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นใครเขารู้ว่าเขาทำเพจนี้มาเพื่ออะไร ปรากฏทุกวันนี้เพจนี้ก็มีคนติดตามมากมาย ซึ่งแน่นอนผู้ติดตามเขาก็คือเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้ไง จริงจังกับเรื่องนี้ไง เฮ้ยบอลมันสำหรับเขาไม่ใช่เรื่องเล่น อันนี้คือ ตัวอย่างหนึ่งของว่าคุณต้อง know who you are หรือ know who we are เฮ้ยเราคือแบบนี้เราทำสิ่งนี้แน่นอนมันอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนนะ แต่มันชัดเจนสำหรับเขา know who ที่สองที่คิดว่าผู้บริหารควรจะมองนะ ก็คือ know who are your customer คือใครคือลูกค้าของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นลูกค้าของเราไม่ว่าธุรกิจมันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราเห็นภาพลูกค้าของเราชัดเจนมากพอแล้วเราจะรู้ว่าการปรับเปลี่ยนทั้งองค์กรและการอาศัย connection ที่เรามีเพื่อไปสู่ลูกค้าของเราเนี่ยมันควรจะทำยังไง วิธีการนี้มันเป็นการที่จะทำให้เรามองธุรกิจของตัวเราใหม่อะ เพื่อไปเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าของเราที่ชัดเจนยิ่งขึ้น พี่ลองยกตัวอย่างนะ พวกเราอาจจะรู้จักบริษัทชื่อ Amarin Printing Amarin Printing นี่คือคนที่เขาทำหนังสือบ้านและสวน หนังสือ รูมหนังสืออะไรอีกหลายเล่มเลยนะ ซึ่งฟังดูทุกคนก็บอกมันอาจจะ obsolete เก่าไปแล้ว คือ printing หนังสือนี้เขาไม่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 ได้ทำหนังสือกันแล้ว แต่ความที่อมรินเนี่ยรู้จักลูกค้าของตัวเองดีพอ เขาเข้าใจว่าลูกค้าของเขาเป็นใครคำว่าเป็นใครในที่นี้หมายถึง reader ของเขาเนี่ยอยู่ในวัยไหนประมาณไหนอายุเท่าไหร่มีรสนิยมอย่างไรชอบอะไร ที่เขากำลังทำตอนนี้ก็คือเขาก็เปลี่ยนจากคำว่าจากอมริน Printing เนี่ยไปสู่อีกความหมายหนึ่งคือเขาเป็นผู้ provide content ให้กับคนเหล่านี้ ของเดิมแพลตฟอร์มมันคือสิ่งพิมพ์ แต่วันนี้มันก็เปลี่ยนแพลตฟอร์มไปเป็นออนไลน์ แต่เนื้อหาสิ่งที่เขากำลังสื่อสารไปยังลูกค้าของเขาอะยังชัดเจนเหมือนเดิม เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าของเขาหลักๆ แล้วคือใคร ที่กำลังหมายความว่าเมื่อคุณธุรกิจรู้ know who who ที่เป็น who customer แล้วคุณก็ selection แพลตฟอร์มที่เหมาะกับลูกค้าของคุณ แล้วก็ deliver สิ่งที่เป็นความสามารถ know how เดิมของคุณเนี่ยผ่าน who ที่คุณรู้จักอยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถช่วยทำให้คุณก้าวข้าม การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายหลายทั้งหลายแหล่ไปได้เช่นเดียวกัน เจ้าของธุรกิจหรือองค์กรต่างๆ ที่หลายครั้งนะเราก็จะมีประเด็นว่าฉันมี know how เต็มตัวหมดแต่คำถามที่สำคัญคือฉันจะพาพาไปสู่เป้าหมายยังไงฉันจะพาสิ่งที่ฉันรู้ฉันจะตอบโจทย์ที่ฉันมีอยู่เนี่ยยังไงสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เราจะตอบได้ด้วย เราควรจะหาคนที่รู้ how ครับคือเราควรจะมองหาคนที่ know a person who know how นะครับคือคนที่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับไอการที่เราจะมีคนแบบนี้ที่จะรู้ว่าทำยังไงเนี่ยหลายครั้งมันจะช่วยทำให้ธุรกิจเนี่ยมีเทคนิคหรือมีshortcut ที่ไปสู่เป้าหมายที่ตัวเองต้องการได้ มันมีเรื่องเล่าหรือกรณีตัวอย่างอันนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเกมธุรกิจนะมันมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งหนังเรื่องนี้ชื่อเรื่อง Ocean ทเวลฟ์พระเอกคือจอร์จคลูนี่กับแบรดพิตต์ในเรื่องนี้ก็คือว่าเขาเป็นโจรนะนะเขาต้องการจะไปโจรกรรมของมีค่าอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ในพิพิธภัณฑ์ขณะเดียวกันคู่แข่งของเขาซึ่งก็เป็นโจรเหมือนกันแข่งกันว่าจะใครจะไปได้ของมีค่าชิ้นนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสองคนมีเป้าหมายร่วมกัน แต่ขณะเดียวกันทีมหนึ่งคือทีมที่เป็นคู่แข่งอ่ะเขาพัฒนา know how ของตัวเองครับเพราะเขารู้นี่ทำการบ้านมาอย่างดีเลยว่าขั้นตอนที่รักษาความปลอดภัยที่มันจะต้องไปถึงอันนี้ที่มันจะไปไม่ได้เนี่ยเขาศึกษามันอย่างดีมากเขาบอกโอ้โหยากมากอะแต่เขาก็ฝึกฝนตัวเองจนแบบในที่สุดก็ทำได้คือเก่งมากนะครับนี่คือคู่แข่งของฝ่ายพระเอกคำถามคือฝ่ายพระเอกทำยังไงฮะฝ่ายพระเอกเนี่ยทำการบ้านหนักเหมือนกันแต่เขาไปหา know who เรื่องของเรื่องคือมีมีอดีตโจรคนหนึ่งซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับไอ้เครื่องประดับชิ้นนี้มากเขารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเครื่องประดับชิ้นนี้มันไม่ได้อยู่ในที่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 จะไปโจรกรรมตั้งแต่แรกแล้ว มันถูกขนไปจากที่นี้ไปที่หนึ่งเพราะนั้นพูดง่ายคือทีมของพระเอกด้วยความที่ไปรู้ไปรู้จักคนคนนี้ ที่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วของมีค่าที่ทุกคนกำลังจะไปโจรกรรมชิ้นนั้นมันไม่ใช่ของจริง ของจริงกำลังถูก transport ไปด้วยคนคนหนึ่งแบกเป้ขึ้นรถไฟไปไอ้แก๊งของพระเอกก็เลยไปขโมยจากคนแบกเป้นั้น โดยที่ไม่ต้องไปฟันฝ่าด่านอุปสรรค ผมแค่อยากจะเล่าว่า นี่คือความสำคัญของการที่ว่าคุณต้อง know a person who know how ในกรณีนี้คือคุณต้องรู้ว่าใครที่ชี้ทางให้คุณไปสู่เป้าหมายนั้นได้ การที่เขาจะรู้เงี้ยมันทำให้คุณเห็น shortcut ทำให้คุณเห็นหนทางลัดซึ่งส่วนใหญ่shortcut เหล่านี้มันไม่ได้มาจากว่าเขานั่งเทียนขึ้นมาได้นะ มันเกิดจากประสบการณ์ของเขา เกิดจาก know how ของเขาที่เขาสั่งสมมา เขาถึงสามารถจะมาให้shortcut อันนี้กับเราได้ อีกเรื่องหนึ่งที่ที่เราจะได้จากการที่เรารู้คนที่รู้ how เนี่ยก็คือว่าเราก็จะสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่า collaboration หรือการทำงานร่วมกันแบบยุคใหม่นี้ได้ ซึ่งไอการ collaboration เนี่ยจะช่วยทำให้เราสามารถที่จะแลกเปลี่ยน know how เดิมกับ know how ใหม่ที่คนที่เรารู้เนี่ยเขามาเติมให้เรา เพราะนั้นถ้าเกิดมันมีคนที่เขารู้อีกเรื่องหนึ่งที่คุณไม่ใช่สิ่งที่คุณรู้ แต่เขารู้ว่ามันต้องทำยังไงเนี่ยคุณก็ทำงานร่วมกับเขาซะเลยนะมันก็ช่วยสามารถถ้าก่อให้เกิดเรื่องใหม่ๆ สร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาได้จากโจทย์ที่คุณตั้งเอาไว้ในตอนเริ่มต้นนะครับนอกเหนือจาก collaboration ที่คุณจะได้จากคนใหม่ที่มาเติมให้คุณแล้วเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคุณก็จะได้สิ่งที่เราเรียกกันว่าการสร้างโฟกัสใหม่ๆ การสร้างเป้าหมายที่มันเป็นโฟกัสที่ชัดเจนลงไป มันเหมือนคล้ายๆกับที่เมื่อกี้ผมเล่าเรื่องของหนังเรื่อง Ocean ทเวลฟ์อ่ะคือเราจะเห็นว่าถ้าเป้ามันชัดนะกรณีนี้คือหมายถึงการไปชิงของมีค่าเนี่ยโฟกัสที่เขามองวิธีที่เขามองไปยังให้ได้มาซึ่งเป้าหมายเนี่ยมันทำให้เขาเปลี่ยนวิธีการไงวิธีการในการไปสู่เป้าหมายมันจะมันจะไม่จำเป็นต้องมีวิธีเดียวแล้ว มันจะเปิดมุมมองที่เรามีต่อเป้าหมายนั้น ถ้าปกติเราทำอย่างที่เรามี know how ที่เราถนัดใช่ไหมเรารู้ว่านี่คือเป้าเรา เราก็จะใช้ทุกอย่างสรรพกำลังที่เรามีทรัพยากรที่เรามีเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น แต่มันจะทำตามวิธีการในแบบที่เราเคยทำไงแต่ถ้าเรามี ผู้มาเปิดประตูอีกด้านหนึ่งให้เราเห็นเนี่ยบนเป้าหมายเราไม่ได้เปลี่ยนนะเป้ามันยังเหมือนเดิมแต่เราอาจจะเข้าสู่เป้าหมายนั้นน่ะด้วยวิธีการที่ต่างออกไปพูดมาถึงตรงนี้นะครับคือหลายคนก็อาจจะมีข้อสงสัยว่าแล้วเราจะไปหา a person who know how เนี่ยหรือคนที่รู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ยได้ยังไงคือการที่เราจะไปหาคนคนนั้นเจอนะคุณจะไปหาจากไหนคุณต้องเริ่ม searching คุณต้องเริ่มไถ่ถามผู้คนคุณต้องเริ่มเอาตัวเข้าไปเกี่ยวพันกับกับเรื่องราวที่คุณกำลังสนใจในทุกโจทย์ทางธุรกิจเนี่ยมันจะมีคนที่เข้าไปเกี่ยวพันกับโจทย์คล้ายๆกันอยู่คุณก็จะเริ่มเห็นว่าคนกลุ่มนี้เขาพูดถึงใครบ้างเขาพูดปากต่อปากกับใครบ้างเขาแนะนำใครให้กันฟังบ้างคุณอาจจะไปเห็นจากประสบการณ์งานทำงานของเขาแล้วคุณก็ไถ่ถามต่อไปว่าเฮ้ยคนนี้เคยทำอันนี้เหรอเฮ้ยเขาทำได้ยังไงใครเป็นคนทำไอ้อย่างเงี้ยจะเป็นประตูไปสู่คนที่คุณจะเรียกได้ว่าอ๋อ I know แล้วล่ะว่าฉันต้องหาไอ้คนนี้เพื่อจะได้ให้เขามาช่วยฉันในการที่จะตอบคำถามที่ฉันต้องการจะถามคำถามไว้ตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่าไม่ว่าจะเป็น know how หรือ know who ในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณกำลังมองหาอยู่นั่นน่ะผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆก็ไม่อยากพูดหล่อๆแบบนี้นะมันสำคัญทั้งคู่ครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกว่าวันนี้บนคำถามของโลกวันนี้อะไรสำคัญกว่ากันเนี่ย วันนี้ต้องขออนุญาตตอบตรงๆว่า know who เพราะ how มันเยอะไงมันเลยต้อง know who ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่างั้น how อันไหนมันถึงจะไปหาสู่เพื่อจะช่วยคุณในการจะไปตอบคำถามที่คุณตั้งคำถามไว้ตั้งแต่แรกสำหรับการที่ผมได้ตอบย้ำไปนะครับว่าบนโลกวันนี้คุณจำเป็นที่ต้องรู้ know who เพราะว่า know how เป็นสิ่งที่คุณมีอยู่เดิมและ how ก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาเพราะนั้นวันนี้คุณต้องกลับกับคำถาม who ก่อน who ที่หนึ่งที่ผมอยากให้คุณถาม who ที่หนึ่งคือ who you are หรือ who we are นะครับ who ที่สองคือ who are your customer นะครับเมื่อคุณตอบคำถามสองข้อที่เป็นคำถามสำคัญได้แล้ว who ที่สามที่สำคัญมาก who are the person who know how คือคนที่รู้เรื่องใหม่นั้นๆ know how นั้นๆที่จะมาเติมให้กับคุณมันจะได้หยิบเอา how ที่ถูกต้องหรือ how ที่ใช่มาให้คุณได้โดยที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาไปกับสารพัด how ที่คุณจะจำเป็นต้องไป explore นะครับซึ่งวันนี้บนโลก competition แบบนี้มันเสียเวลาที่เราต้องไปเรียนรู้แบบนั้นอย่าลืมกดติดตามกันนะครับกับเพจ Business Design Thinker โดยผม Pong Sorachat หวังว่าคงจะชอบกันแล้วก็คงจะได้พบกันเรื่อยๆในทุกๆคอนเทนต์ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าแล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากถามอะไรที่อยากบอกหรืออยากจะรู้เรื่องอะไรให้ inbox มาหรือคอมเมนต์มานะครับแล้วเจอกันครับ